สวัสดีครับเพื่อนๆว้า วันนี้ มีอะไรมาบอกครับ หลายๆคนเนี่ย น่าจะชอบนะครับที่ทำฉลากนะฮะ ฉลากสินค้านะครับหลายๆคนน่าจะชอบเลยแหละที่ทำฉลากสิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้นะฮะ ผมจะบอกว่า มันเป็น อะไรบางอย่างที่ทำให้หลายคนเนี่ย ตั้งตัวได้เลยนะ ผมบอกก่อนเลยนะฮะเอามาบอกกันอย่างนี้เลยนะฮะในกลุ่ม ความรู้งานป้ายเราเนี่ยนะฮะ ใครที่ทำฉลากสินค้านะครับแล้วปริ้น ใส่เครื่องดิจิตอลทั้งหลายแหละไอ้ที่เขาว่าเป็นดิจิตอลออฟเซ็ตนะฮะ จะฟูจิแคนนอน มีอะไรอีกวะ ฟูจิแคนนอนลิโก้อ่า ได้หมดนะฮะอันเนี้ยเราไปหาเราก็มีฐานลูกค้าของเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันเกิดจาก ความคิดประเดี๋ยวประดาวของผมเองเนี่ยแหละว่าเฮ้ยผมควรจะอัดคลิปบอกนะครับอันนี้นะเพราะว่าเราก็บอกในส่วนของ เรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางมาที่นี่ครับพุทธบูชานะฮะหรือพระรามสองนะครับหรือบางขุนเทียนป่ะก็เรียกบางขุนเทียนเนาะอ่าตรงนี้นะครับ นี่ฮะถนนอะไร อ๋อตะ ตะ ผมกำลังเดินทางไปที่ บริษัท สมไทยเปเปอร์ฮะหรือว่าบริษัท World Paper นะครับ World Paper เนี่ย ขายอะไรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะว่าขายอะไรคือจริงๆอ่ะมันเป็น แหล่งซื้อของของผมเนี่ย แล้วก็คงอีกหลายๆคนนะครับมาหลายปี แล้วด้วยนะฮะ World Paper เนี่ยขายอะไรสติกเกอร์กระดาษ กระดาษคราฟ สติกเกอร์จะกี่แกรมก็เหอะนะฮะสติกเกอร์ เอ่อ ที่เป็นสติกเกอร์ใสสติกเกอร์ พี วี ซี นะครับที่ใช้สำหรับเครื่องพิมพ์ดิจิตอลเครื่องถ่ายหรือว่าโรงพิมพ์ออฟเซ็ตนะครับคือถามว่าโรงพิมพ์ออฟเซ็ตเนี่ยคงไม่มีที่ไหนไม่รู้จักที่นี่นะฮะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ ตรงเนี้ย โรงงานเขาอยู่ที่นี่ครับพามาถึงที่เลยนะฮะกระดาษอาร์ตมันอ่าอาร์ตด้านนะครับร้อยห้าแกรมร้อยสิบแกรมร้อยจะกี่ล้านแกรม <laughs> สองร้อยห้าสิบแกรมอาร์ตดันอาร์ตมาดหลังแป้งอาร์ตมันไม่ใช่อาร์ตมันอาร์ตด้านนะหลังแป้งอ่ะกระดาษ กล่องอาเหวอ่ะแม่งแบบมีขายหมดเลยอ่ะทุกอย่างนะครับผมอันนี้นะเนี่ยนะฮะ พระรามสองเนี่ยเราจะไปที่ซอยเอ่อพุทธบูชายี่สิบแปดเนาะ อ่าตะกี้ข้ามสะพานตรงนี้มานะฮะผมก็จะมาถึงพุทธเมื่อกี้มันพุทธบูชายี่สิบหกเดี๋ยวเราจะไปยี่สิบแปดนะครับก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ แต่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 เปิดพี่บีไปด้วยตอนนี้ก็ฟังพี่บีพีรพัฒน์ไปครับแผ่นแท้นะฮะ แผ่นแท้ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเวเตอร์นะฮะ ถึงแล้วครับ ปากซอยจะเป็นอย่างนี้นะฮะ พุทธบูชา พุทธชาบูนี่แหละนะเออเออยี่แปดอ้ายมองไม่เห็นเห็นแต่ช่างโป้เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันนะครับ ว่าเขาขายอะไรนะฮะตอนนี้กำลังเลี้ยวเข้ามาแล้วนะฮะ แป๊บหนึ่งผมมาถึงแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังผมนะฮะ เห็นอะไรเห็นนี่ไหมฮะ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโรงงานเขานะครับคือนำเข้ากระดาษนะครับผมพาทัวร์ครับนี่นะฮะดูนะฮะ จะเอาอะไรอ่ะ นี่นะฮะนี้เนี่ยแค่โกดังเดียวเองนะฮะ คือทั้งหมดเนี่ยยาวลึกลงไปตรงเนี้ยนะฮะ คือที่เนี่ยตัดได้ด้วยนะครับผมตัดให้ด้วยนะครับ คือสมมติเราซื้อสติกเกอร์เนี่ยไซส์ร้อยหกคูณเจ็ดสิบใช่ป่ะมันก็จะเป็นรีมประมาณเนี้ยเป็นรีมประมาณเนี้ยนะครับ ก็ตัดจุบจุบสั่งตัดได้เลยนะครับมีเครื่องกำลังเดินมาอีกโซนหนึ่งนะฮะ
เห็นมาก
ดูลึกลงไปในนั้นอ่ะ คือทั้งหมดเลยเนี่ยนี่นะฮะนี่อีกโกดังหนึ่งนี่เป็นวอลเปเปอร์นะอีกโกดังหนึ่ง นะครับ นี่ก็ลึกเข้าไปอีก นะฮะกระดาษอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือที่นี่มีนะครับสติกเกอร์กระดาษแต่ว่า พี พี อ่ะ ไม่มีนะครับคือผมเคยถามแล้วเขาจะมีเป็น พี วี ซี เนี่ยนะฮะ เนี่ยผมเดินมีโกดังหนึ่งข้างหลังนะครับพร้อมพวกนี้นะฮะ กระดาษทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วย นะครับเนี่ยที่เขาเขียนว่าจะกล่องตรงนี้เขาเขียนนี้ใกล้ๆ นี่กล่องแป้งนะฮะมี นะฮะเป็นกล่องแป้งแบบหลายเกรดอ่ะ มีหมดเลยนะฮะ นู่นยาวเข้าไปนู่น ลุกลึกไปนอกนะรอไปส่งนะครับ
ข้างนอก
เนี่ยคงถูกใจ สาย digital print หรือว่าโรงพิมพ์มาแหละนะฮะโรงพิมพ์ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่ว่า อย่างร้านที่ทำฉลากหรือว่า digital print ใหม่ๆเนี่ยก็คือจะไม่ทราบยังไม่ค่อยทราบอะครับอาจจะทราบแต่อาจจะยากนะครับอันนี้คราฟนะฮะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะมี ตัดได้นะครับผมผมก็ได้ของมาแล้วครับสติกเกอร์กระดาษขาวเงานะฮะ ก็ราคาเดี๋ยวไปถามกันเองแล้วกันนะฮะว่ามันเท่าไหร่นะครับแต่ส่วน ความเจ๋งเนี่ยของการมาครั้งนี้เนี่ยผมมีอันนี้มาฝากเพื่อนๆนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ย ก็คือ อยู่ตรงวงเวียนยี่สิบสองนะครับฝั่งขวาเนี่ยอยู่พุทธบูชาบางมดนะครับผม นั่นแหละ เท่านี้แหละง่ายๆชิวๆนะครับ ไหนๆมาแล้วนะครับก็มาให้หมดนะครับตะกี้อยู่พุทธบูชา นะ นี่โผล่มานี่เลย วงเวียนยี่สิบสองครับตรงนี้ครับตรงนี้ก็ซื้อได้เหมือนกันนะฮะนี่นะฮะสมไทยเปเปอร์นะฮะ เนี่ยนะฮะ สมไทยเปเปอร์นะ อืม มันก็มีสองแหล่งนะครับ เนี่ยนะเนี่ยนะพี่เขายกมาให้ผมอยู่นะฮะ ตอนนี้ ก็มาเอาอีก มาเอาทั้งสองที่เลยนะฮะ อันนี้ก็ได้ละ นี่นะ ไปละ วงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมซอยหนึ่งนะครับผม ขึ้นรถแล้วนะ มูฟ นะฮะ คนถามว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร ไม่กลัวลูกค้ามาตัด เอ้ย ไม่กลัวแบบคู่แข่งรู้เหรอ แล้วก็รู้วัสดุครับ ไม่กลัวครับ คือถ้าไม่กลัวเนี่ยต้องทำอย่างนี้ได้นะฮะ จริงๆเนี่ย คือ <laughs> ถ้าไม่กลัวจริงๆเนี่ยนะฮะ ว่าแบบมันจะมีคู่แข่งหรือไม่มีเนี่ย ก็ ก็เอาของที่มันเป็นส่วนรวมเนี่ยครับ มาบอกคนอื่น มันต้องกล้าทำแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วจริงๆเนี่ย ถามว่าการที่ผมเอามาบอกเนี่ย ผมได้ประโยชน์อะไรไหม ได้ปะล่ะ <laughs> ได้ ได้คู่แข่งครับ แต่ผมไม่สนนะครับ เพราะว่าลูกค้าใครลูกค้ามันนะครับ ในส่วนของการตลาดเนี่ย ก็คือไปทำกันเอง สิ่งที่เราจะบอกวันนี้นะครับ ก็คือแหล่งซื้อของพวกนี้แบบเต็มตีนน่ะ บอกได้คำเดียวนะฮะ เพราะว่าโรงงานนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็น่าจะมีของพอสำหรับหลายๆท่านเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็มาฝากไว้แล้วกันนะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมก็กลับแล้วนะฮะ กลับไปทำงานต่อนะฮะ อันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ บอกเลยนะฮะ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ได้เกี่ยวว่า เอ่อ ใครที่ขายกระดาษ หรือว่าผมขายกระดาษอยู่แล้ว หรืออะไรก็ขายไปครับ อันนี้ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ผมเอามาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับ ไปละ